สวัสดีครับอยู่กับผมต่อแต้มดัมซิ่งครับเอ่อ ตอนนี้ก็ เราจะพานนท์ไปเดินเล่นกันอันนี้โทร โทรเฟซนี่ชอบติดอีกสายนี่ ต้องขอเบอร์ไว้แล้วนี่ ฮะ โทรเฟซมาไหนปุ๊บติดอีกสายตลอดเลยต้องขอเบอร์ไว้แล้วไอ้นนท์น่ะ โทรไม่เคยติดเลย นี่ครับก็เดี๋ยวจันชูก็ตามมาครับเพราะจันชูกำลัง ฉีดวัคซีนอยู่ที่ไอ้ที่บ้านแกครับ ที่บ้านบ้านที่เห็นเช็คอินอยู่โรงพยาบาลลำดวนครับ เซบอยตื่นยังเซบอย โทรหาเซบอยแล้วนะเมื่อเช้าน่าจะตื่นแล้วแหละ สาทำไมโต สตาร์ทแต่อาบน้ำแล้วดับเครื่อง หูอาบน้ำเป็นชั่วโมงมันพอจะเต็มได้แล้วเบ็ดอะ เออเออ
โอ้
ไอ้อ้วน
อ้วนแต่ก็มีคนรักนะ
จะไปไหนนี่
ไปเลาะแล้วมาดู
รอไหนวะ
ดูก่อน
โทรเฟซไม่ค่อยจะติดหรอกเดี๋ยวขอเบอร์ไว้ด้วยเด้อ <laughs> เบอร์พวกความรักว่ะเบอร์อีกเครื่องหนึ่งก็ได้อะนะไอ้เครื่องที่ไม่ได้คุยเฟซอะ เดี๋ยวไปหาเลาะกันครับไม่รู้จะไปไหนโอ้ทำไมเอารถมาจอดข้างนอกจ่อล้างพื้นบ่หรือยังไง เอามาจอดข้างนอกทุกคันเลยครับเนาะ โอ้เต็นท์ขายรถอย่างดีแล้วนี่ <laughs> รถตู้หนึ่งสอง สามสี่ โอ้เจ้าฮีโร่หายนะเนี่ย กับซูเปอร์เกต เอานนท์ เท่าแกไปย้ายรถบ่
ไปได้รถมั้งไม่รู้
ไปกับเสียบอยใช่ไหม ทำไปเพื่ออะไร <laughs> โอ้ คึกขนองอะไรแต่เช้าเถอะ ยี่แต่เช้าแล้วเก้าโมงเลยแต่เช้า
แล้วน้ำมันลงนี่เลย
ความ
จริง เนี่ยเมื่อกี้มันอยู่บนขีดแดงมันตกมา
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ฮะ
อันนี้คือน้ำมันวิ่งเมื่อวานน่ะ
ขับมาอ่ะขับมาตอนแรกมันเหลือครึ่งหรอครึ่งถังหมดแล้ว
อ๋อ
อันนี้ขับอีก
ไปไหนนี่ ไม่รู้เนาะคิดก่อนเนาะตั้งหลักก่อน
ตั้งหลักก่อนอย่าเพิ่งรีบ
นี่ครับ เฮ้ยผู้สาวสาวหลบกล้องเลยผู้สาวอ๋อใครขับฮีโร่ไปเซบอยบอก เซบอยเนี่ยนะขับฮีโร่อะ
ยังไง
หรือ เซบอยเลยถ้าแกน่าจะไม่ได้ให้แกขับซูเปอร์เกตหรอก เซบอยไหมหรือเท่าแก เซบอยว่าแล้วเฮ้ย โอ้ มาจากไหนจอ ภาษาบ้านผมนะครับเขาก็จะว่า มาจากไหนหนูมาจากไหนจอมาจากไหนนี่อะไรอย่างนี้ โอ้โอ้ย เปื้อนอีกแล้ว มาจากไหนพี่ โอ้โห ไปไหนมา ถ้า
ซ่อมให้ตะเกียบ
เอาถ้าแกซูเปอร์เก็ตไปไหน
ไม่รู้
ไปย้ายรถมั้งเนาะ
ไม่รู้ไปทางไหน
เจ้าฮีโร่ อือหือหอมมากเลยอะครับบูเอเย็นฉ่ำเลยฮีโร่ เนี่ยอันนั้นมันร้อนไรใจนน
ไปไหน
ไม่รู้เดินเล่น
พาพี่ไปถ่ายคลิปอะไรพี่จะไปเอานางร้านมาทำนี่ตะแก
ทำอะไร
วิดีโอ พาพี่ไปถ่ายคลิปอะไร
อันนั้นร้านอยู่ไหน
บ้านแหละ
บ้านผู้ใด
บ้านพี่แล้วเนาะ
ไปป่ะคอยไปน้ำ
บอไปไปหรอก
หูใจหายพูดป่ะคนเฮา
ไปไปอีหลี
ฮะ
ไปมันยาก
ยากอะไร
มันยากเข้าใจคำว่ามันยากไหม
บ้านพี่อยู่ไหน
เอาก็ต้องที่เองไปเนอะ
มันยากยังไง
ฮะอสมมันยาก
โอ้
จริงดิ
มันจะยากอะไร อยู่ในเขตบุรีรัมย์อันนี้พี่จะไปเอานั่งร้านบ่
อืม กลางร้านมาแล้วก็เอา กลางเวทีแล้วก็ให้เองเต้น
<laughs> จะมาตั้งไอ้นี่นะครับ
ไม่ได้ขากล้องไหนวะ
แม่ฮีโร่ ตอนแรกว่าไปเปิดหาเสื้อ
เออ
<laughs> เจอขากล้องเอ้าเป็นขากล้องเลย
เสื้อมีแล้วแกเอาให้คนอื่นกันนะ
ไอ้นี่โทรหาไม่ค่อยรับเลย ยี่โทรไม่ครับโทรไม่ติด ต้องขอเบอร์มันไว้ละโทรมาไหนก็ติดอีกสายถ้าเป็นพี่บอยจะติดอีกสายตอนวิ่งดิน
ก็นุ่ยแม่ตอนนี้จริง
เฮ้เฮ้สาวโทรมาแล้ววันนี้
โอเคไปย้ายรถเหรอทุกคน
ฮัลโหลพี่ ครับ
เปิดไฟสายไปทำไมพี่บอย
พี่อยู่ร้านไหน
ถ้าแก่น้อง
เช็คลมร้านช่างโนด
ตะโนด
ดูแล้วมันติดแล้วนี่ โอ้ไม่รู้ผมขี่ไปถึงร้านผมดับเครื่องผมสตาร์ท มันก็ขึ้นเลยผมก็ขับมาคืน มันก็ขึ้นไปปกติเลยสงสัยผมขับเร็วมากเมื่อกี้มันเลยขึ้น
โอ้น่าจะ
นั่นแหละ
จะฮีโร่เป็นไรไม่รู้ครับ
ติดแล้วนี่มันก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลยปลดกุญแจป๊อกแป๊กเลย ใช่เป็นกับผมขับแรงวะ อยู่อยู่บ้านนี่แหละ
อีเกนโยความดีความชอบ
อยู่บ้าน
เงี้ยเงี้ย
ไม่ผมไปแล้วผมไปเอาไปนู่นแล้วเมื่อกี้อ่ะไปถึงร้านแล้วผมดับแล้วทีเนี้ยผมสตาร์ทแล้วมันติดคืน
ไปไหน
หาซื้อรถ
หืม
หาซื้อรถ
ครับ
ไปเปล่า
ฮะ
สกาว
มันเปิดเลยพี่
ฮะ
ไปจนเขาจำหน้าได้แล้ว
<laughs> เออพี่ไปนำได้พี่ติดค่าดินตาศักดิ์ศรีวิมโคนผอมๆรู้เห็นไหมเห็นอยู่นั่นนะ
อยู่ที่ไหนอ่ะ ที่เดิมเหรอ
อืม
ตาศักดิ์ศรีผอมๆ
อ๋อ
ครับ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 
อ่ะที่จะ
เป็นช่างใช่ไหม
ครับ ตาศักดิ์ศรีอ่ะ
เออ
น้าเมียนะยังไม่ติดดินแกเที่ยวหนึ่งยังไม่ได้ไปเทเลย
มาหา
ใส่ต้องเอาตังค์คืนนะแกให้มาสี่เที่ยวพันหนึ่งเนาะ
ใคร
เทให้สามเที่ยวตาศักดิ์ศรีอยู่ร้านนั่นแหละตาผอมๆอ่ะอยู่ร้านสกาวอ่ะเป็นคนใช้
วะ
ตาผอมๆอ่ะที่ซ่อมรถเรืออะไรนั่นนะ
ทำไมอ่ะ
ตาศักดิ์ศรีไอ้เป็นน้าเอ้ยเป็นลุงของเมียผมให้ตังค์มาพันหนึ่งผมเพิ่งไปเทแกสามเที่ยวเองแล้วฝนตกก่อน ก็เลยไม่ได้ไปเทให้ประมาณห้าเดือนแล้วอีกเหลือเที่ยวหนึ่ง <laughs> ใส่ต้องเอาเงินให้คืนสองร้อยห้าสิบบาท แล้วถ้าแกอยู่ไหน
เมื่อกี้ผมใส่ขี่รถไปรับตะเกียบอะ
ที่ไหน
ร้านใดนั่นแหละ
เอาไปทำอะไร
ฮะ
เอาไปเช็คไฟรั่ว
เออ
ไปรับบ่
เออให้นนท์ไปรับ
ปิดไฟฉายไว้วะเดี๋ยวรถผมไปรับก็ได้
ปิดไฟฉาย
ปิดไฟฉาย <laughs> เปิดไว้ตั้งนาน
รอ ไปใช้เปิดไว้ตั้งนาน
เปิดจนทะลุกางเกงผมจะถามยากพี่เปิดไฟไว้ทำไม
เดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ยอย่าเปิดกินเนี่ยอีพี่เนี่ยนี่กินในความรักทุ่ม
ไม่มีความรักหรอก
<laughs> อีอีเช้าวะ
ความรักอะไรตัวพี่ไม่ได้เป็นคนขึ้นฐานะ
อ๋อ
รู้เรื่องเลยนี่
อืม
จริงเฟซมันเข้าไม่ได้ด้วย
แล้ว
พี่เจรหัสเฟซแล้วนนท์ ที่ลองเข้าดูแล้วเข้าไม่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวโทรศัพท์เฮ้ยขาตะเกะเดี๋ยวตะเกะนะ นี่ครับก็เดี๋ยวจะเดินทางไปรับตะเกะครับ เท่ดีว่ะ
ในกระเป๋าพี่
กระจกข้างขวาโคตรเท่
ในกระเป๋าพี่ อะไร กระเป๋าพี่เหรอ
ไม่
กระเป๋าพี่เหรอ
กระเป๋าอยู่ในรถ
เออสะพายกระเป๋าเลย เนี่ยแกะออกได้เลย
ล้างไม่ได้ถูเลยนะนี่ มีเครื่องอัดฉีดแม่งฉีดอย่างเดียวด้วย
ดูดูดูอันนี้ติดหมดแล้วนี่ใช่ไหม
อะไรยางมาตอยอ่ะ
ได้
ดูนี่พกไว้
โอ้โห
พกไว้ล้าง
ตำรวจนะตำรวจถามว่าที่อะไรครับปืนอัดฉีดครับบอกโอ้ย
โอ้โอ้เวลาปิดมันนี่มันจะลงมานำเงือบลงหมดเนี่ยเหรอ
อืมลงมามันก็ช่วยอุดแอร์ไว้ มันก็ช่วยช่วยช่วยปิดไว้อะเพื่อเอากับข้าวอะไรไว้ มันจะได้กลิ่นไม่ขึ้น
ไม่ให้มันหมิ่นใช่ไหม
อืมแต่มันก็คือเก่าไอ้นนท์ กระบอกดำมันจะแตก
ไปไปทำโทษร้านทางจีไหมเจาะให้มันออก เออ
มันมีไหมนี่
ไม่มีท่อปลอม
ไม่มีมันหลอกท่อนเดียวเองข้างล่างหนูสั้นติ๊กๆเนาะ มันหลอก
นึกว่าแต่มีอยู่
ท่อปลอม
โอเคครับน้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ
ไม่มันต้องเจาะเนาะ เจาะนี่นะถ้ามันจะให้เหมือนมันต้องเจาะ
เออ โอ้แต่ทำท่อจริงๆอ่ะทำกับอันนี้ได้ละลายหมดอ่ะ
อืม
เหล็กมันบางๆเองนี่
ไม่ใช่เล็กพลาสติก
เอ้พลาสติก โอเคครับน้องเดี๋ยวคลิป
เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่ด่าเมีย
จบเพียงเท่านี้แหละครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
เมื่อก่อนด่าเมียนะนี่เมียแบบอะไรนะ